สวัสดีครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ อันนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่นะครับ ว่าปุ๋ยดกนี่ใช้แล้วดกจริงๆนะครับ สูตรปุ๋ยดกที่บอกไปนะครับก็คือ สูตรที่1 15 15 15 บวกด้วยสูตรที่2ก็คือ10 18 46 0นะครับเอามาบวกกัน เขาก็จะดกอย่างนี้แหละครับ อันนี้เป็นมะนาวนะครับ นี่ครับอ๋อนี่ชัดเจนเลย มะนาวยักษ์นะครับ ผมตอนไว้ ก็ออกรากเหมือนกันแต่ว่า คงจะไม่ตัดนะครับ ก็คงจะให้ เขาออกผลดีกว่า เพราะว่าดก ดกมาก ดกทุกกิ่งนะครับ อันนี้ ชุดนี้ตูมอยู่ เป็นดอกตูมอยู่นะครับ ดอกตูม นี่ก็ดอกตูม อันนี้ยังเล็กอยู่นะ กิ่งนี้ก็ตูม ตรงนี้ ตูมผสมบานนะครับ นะครับ ตรงนี้ตุ่มเล็กๆขึ้นมา นี่ก็ตุ่มเล็กๆ จะเป็นดอกตูมอยู่นะครับ ชุดนี้ก็ หลากหลายนะมีทั้งตูมทั้งบาน นี่ชุดเล็ก ชุดยังเล็กนะครับ ไม่ใช่ชุดเล็กนะครับ ดกมากครับ สมาชิกครับ ที่ว่าตอนแล้วออกรากนะครับ รากเขาเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ออกนะครับเนี่ย ก็ดกมากนะครับ นี่ครับ ถ่ายเห็นชัดๆว่าดกจริงๆนะครับอย่าลืมไปใช้นะครับ สูตรนี้ข้างบนก็ดกนะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ ทุกกิ่งเลย ทบทวนอีกทีนะครับ สูตรที่ใช้10ถ้าไม่มี15 15 15ก็มีเอา16 16 16ก็ได้ครับ บวกด้วย18 46 0ใช้อัตรา1ต่อ1นะครับ วิธีการให้ก็ให้ที่โคนต้นนะครับ ก็คือปล่อยให้เขาแห้ง ไม่ใช่แห้งหมายถึงว่าต้องหยุดให้น้ำสัก3 วัน เสร็จแล้วก่อนจะใส่ปุ๋ยก็ต้องรดน้ำก่อน พอรดน้ำเสร็จก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ผลออกมาก็จะเป็นดังที่เห็นนะครับ ดกจริงๆนะครับลาไปก่อนนะครับ แสงอาจจะมีปัญหานะครับ แสงแดด นี่แหละครับถ่ายให้เห็นความดก ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ